สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ในหมู่บ้านสันต้นม่วงนะครับตำบลโชคชัยนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเองนะครับ ก็ช่วงนี้มาดูงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งผมทำ ปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้ที่นี่นะฮะ ก็ในอนาคตก็จะเป็นโรงขลุ่ยหรือว่าจะเป็นอะไรก็ เป็นแกลเลอรี่ของผมอีกที่หนึ่ง ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ สำหรับคืนนี้เนี่ยอากาศก็ กำลังดีนะครับ ไม่หนาวมากนะครับ เป็น ค่ำคืนที่สบายเย็นสบายนะครับ นี่ผมกำลังนั่งผิงไฟอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกครับ บรรยากาศบ้านนอกผมนั่งผิงไฟกับเจ้าตัวนี้นี่ หมาที่บ้านผม ไม่เห็นนะครับ โชคดี โชคดีครับนอนนอนข้างกองไฟนะครับ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ แม่กับยายก็เข้าห้องนอนแล้ว เพราะว่า มันเย็นนะครับ อากาศหนาวเย็นมากนะครับ อาจจะเห็นภาพ ได้ไม่ค่อยชัดมากนะครับ เพราะว่าผมอยู่ตรงนี้มันเป็นมุมมืดนะครับ เป็นมุมข้างรั้วเลยนะครับ ข้างรั้วข้างด้านข้างบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆ วันนี้นี่ผมยังไม่มีคลิปอะไรที่จะทำเพราะว่า อ่าต้องดูงานทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็ มันเป็นงานที่ต้อง ต้องแก้ไขไปตามที่เพราะงานไม่ได้เขียนแบบนะครับ ก็ จะทำไปตามความต้องการนะครับ ของเจ้าของนะฮะ ก็คือผมเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของขลุ่ยผมอะที่ มีประเด็นดราม่าว่าขลุ่ยผมเนี่ยเสียงมันเหน่อเสียงมันไม่ถึง เสียงลามันไม่เป็นเสียงลานะฮะ คีย์ B flat นะฮะ เป็นจริงๆก็เป็นขลุ่ยที่ ขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดนะครับ เป็น พี วี ซี ลายไม้นะที่ผมจัดส่งไปให้ นะครับ ลูกค้าก็เอาไป ฝึก หรือจะเอาไป ประกวดหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ใช้ฝึกนี่ก็ฝึกแน่นอนนะครับ ฝึก เพลงพิษรักพิษณุโลกนะครับ ที่เป็นต้นฉบับเป็นของ คุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้พิษรักพิษณุโลกเนี่ย ใช้ขลุ่ยคีย์ A flat นะครับ ใช้ขลุ่ยคีย์ A flat แล้วก็ ในกฎของกติกาที่เขาประชันกันเท่าที่ผมรู้ๆมาลูกค้าถามมานะ ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ไม่ได้ทราบข่าวสารอะไร เกี่ยวกับในกลุ่มอีกเลยนะ ก็ ลูกค้าบอกว่าใช้ backing track ของเติ้ลขลุ่ยไทยนะฮะ ซึ่งเขาได้ปรับ ทำดนตรีขึ้นมานะทำดนตรีขึ้นมาเพื่อใช้กับขลุ่ยคีย์ B flat ก็คือปรับให้มันสูงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงนะฮะแต่ว่าใช้โน้ตเดิมนะครับ อย่างเงี้ย นะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ มีคอมเมนต์เข้ามานะฮะจริงๆถ้ามันไม่เปรียบเทียบเนี่ย ผมผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่ว่าตำหนิติอะไรในงานของผมไม่ได้นะฮะ สิ่งไหนที่มันเป็นปัญหานะครับก็สามารถแจ้งมาได้นะครับผมนี่ชัวร์ๆเลยนะผมขายของนี่ผมจะ ยึดหลักของเรื่องของบริการหลังการขายนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นอาชีพของผม ผมทำอาชีพค้าขายนะครับไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับขลุ่ยนะผมค้าขาย ของที่มันแพงกว่าขลุ่ยตั้งเยอะนะฮะค้าขายกับหน่วยงานราชการด้วยนะ ไม่ใช่ว่าผมค้าขายทีละชิ้นสองชิ้นขลุ่ยเราสองร้อยห้าสิบเราละพันสองพันสามพันนี่ไม่ใช่นะฮะ ผมค้าขายกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยถึงไม่ใช่ว่าเป็นร้านที่ใหญ่มากเนี่ย หลักแสนนี่มีนะฮะ สามสี่แสนนี่ก็มีนะฮะ งานมันมีปัญหาเราต้องเคลมต้องแก้ไขกันไม่ใช่ว่าขลุ่ยราคาสองร้อยสามร้อยผมมาเบี้ยว ไม่ยอมรับผิดชอบหรือว่าขลุ่ยราคาสองสามพันเนี่ยผม เวลามีปัญหาปุ๊บผมบล็อกทิ้งหรือผมอ้างนั่นอ้างนี่ไม่มีในประวัติผมนะครับเช็คได้เลยนะฮะใครซื้อขลุ่ยผมไปเนี่ยมีปัญหาเนี่ยผมเรียกคืนหมดอะถ้าไม่พอใจผมเรียกขลุ่ยผมคืนหมดจะได้ขลุ่ยนะ ขลุ่ยเนี่ยถึงราคาร้อยสองร้อยเนี่ยผมบอกให้ว่ามันคือ อาชีพของผมนะครับ เงินร้อยสองร้อยเนี่ยมันก็คือเงินนะฮะ คนค้าขายเนี่ยเขาจะถือมากเลยเขา ทุกคนนะที่ที่มีอาชีพค้าขายเนี่ย จะไม่ดูหมิ่นงานของตัวเองนะฮะถ้าใครไม่ต้องการงานของเรานะ ก็เอากลับนะครับยินดีคืนเงินให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ จะเอาค่าส่งกลับมาก็ได้แต่ตอนผมส่งไปเนี่ยผมไม่เก็บค่าส่งลูกค้านะ ถ้าคิดว่าจะส่งกลับมาให้ผมเนี่ยมันจะเสียค่าส่งเสียเวลาเดี๋ยวผมจ่ายค่าเสียเวลาให้นะฮะ จริงๆเนี่ยผมไม่อยากพูดอย่างนี้หรอกว่า ทำไมต้องไปเอาเงินเอาอะไรไป ไปพูดใส่กันนะฮะ ก็ถ้าไม่เอาเงินฟาดหัวผมก่อนเนี่ยนะฮะซื้อขลุ่ยผมไปในราคาสองร้อยสามร้อยหรืออาจจะรวมกันเป็นพันพันสองพันก็สุดแล้วแต่นะ แต่เวลาพูดกับผมเนี่ยเหมือนเอาเอาเงินค่าขลุ่ยนี่มาฟาดหัวผมนะ วิธีการเช็คนะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ อย่าไปเอาขลุ่ยของอีกเจ้ามาเช็คกับอีกเจ้าแล้วบอกว่าเสียงลาของอีกเจ้ามันสูงกว่า เสียงลาของของผมเนี่ยมันต่ำกว่า หรือเหนือกว่านะครับ การเช็คขลุ่ยเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไว้ หลายคลิปหลายต่อหลายคลิปนะครับ ทั้งคลิปอธิบายก็ดีคลิปสอนก็ดีนะ การเช็คมาตรฐานเครื่องดนตรีนะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรืออะไรก็ตามนะ เขาใช้เครื่องเช็คนะครับใช้ tuner นะครับ ในการจูนเสียงนะครับมันจะได้เสียงที่เป็นมาตรฐานมากกว่าใช้หูฟังหรือว่าใช้กีตาร์หนึ่งตัวเทียบกับอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ขลุ่ยผมอ่ะผมใช้คำว่าขลุ่ยมาตรฐาน มาตรฐานอย่างไรนะครับ ความความเป็นมาตรฐานเนี่ยเราต้องต้องวัดที่การอ้างอิงนะครับอย่างโดนะ คีย์ B flat มันก็ต้องเทียบใน tuner เป็น B flat นะครับ แต่ tuner บางตัวก็จะเป็น A sharp นะ A sharp B flat กับ A sharp เป็นเสียงเดียวกันนะ นะครับแต่ว่าเราเรียกว่าขลุ่ยคีย์ B flat เพราะมันต่ำกว่า B ลงมาครึ่งเสียงนะฮะ ปิดหมดเนี่ยในตำแหน่งโดเนี่ยเป่าโดต่ำ มันก็ต้องเป็น ขึ้นค่าเป็น B flat B B นะ B ใหญ่ B เล็กนะฮะ แล้วก็เร เรียง chromatic ขึ้นไปให้เลยก็ได้นะโด sharp อ่ะ B flat โดนะครับเป็นเสียง B flat โด sharp เปิดครึ่งรูนะ ต้องเป็นเสียง B นะครับเป็นเสียง B เรนะ ต้องเป็นเสียง C นะครับต้องเป็นเสียง C แล้วก็เร sharp ต้องเป็นเสียง C sharp หรือว่า D flat นะครับ แล้วก็มี ต้องเป็นเสียง D ต้องเป็นเสียง D นะครับ แล้วก็ฟา ต้องเป็นเสียง E flat ฟา sharp ต้องเป็นเสียง E นะครับ E ซอน ต้องเป็นเสียง F นะครับ ต้องเป็นเสียง F นะ เป็นเสียง F แล้วก็ซอน sharp ต้องเป็นเสียง F sharp หรือว่า G flat นะครับ ลา ต้องเป็นเสียง G นะครับ ลา sharp หรือ T flat ต้องเป็นเสียง G sharp หรือว่า A flat นะครับ T ต้องเป็นเสียง A นะครับ ค่า tuner ต้องอ่านเป็นเสียง A แล้วก็โด ต้องเป็นเสียง B flat นะครับ แล้วก็ทีนี้คู่ คู่ octave เนี่ย นะครับ เรื่องของมาตรฐานเสียงเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยจำไว้นะฮะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูคลิปของผม ที่ผมลงไว้ในการเทียบเสียงนะครับ เช็คมาตรฐานเสียงของขลุ่ย คีย์ B flat ไว้นะครับ ผมจะบอกโน้ตไว้อย่างนี้หมดนะครับ ย้อนไปดูก็ได้ว่า ตำแหน่งตัวไหนมันตรงกับตัวไหนนะครับ แล้วก็ทีนี้การเช็คมาตรฐานขลุ่ยนะครับ หรือเช็คมาตรฐานเครื่องดนตรี หลายๆชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น กีตาร์หรือว่าอะไรก็ตามครับ ภาษาดนตรีเขาอาจจะเรียกว่า intonation นะครับ หรือว่า octave หรือว่าคู่แปดอะไรก็ ก็แล้วแต่แต่มันเป็นการเช็คระยะนะครับ ระยะบันไดเสียงนะครับ คู่แปดก็คืออย่างเงี้ย นะครับ ภาษาไทยเราจะเรียกว่าคู่ควงนะฮะคู่ควง แต่ว่าด้วยขลุ่ยเสียงสากลเนี่ย นะครับ เราจะใช้บรรเลงในทางสูงนะครับ ลงต่ำได้สูงได้ เราก็จะเช็คคู่แปดกันเนี่ย เช็คคู่ octave เนี่ย ได้ทุกคู่อย่างนี้นะ โดเนี่ยเป็น B flat นะครับ มันก็ต้องเป็น B flat นะครับ ตัวต่อไปเนี่ย อันนี้เราเราจะข้ามบันได chromatic ไปเลยนะครับ มันก็จะเป็น major scale นะ B flat B C ตัวนี้เสียง C C อันนี้เป็น C เสียงสูงก็ต้องเป็น C ต้องเป็นเสียงเดียวกัน นี่คือการเช็คนะครับ ต่อไปนะครับ D นะ D อันนี้เป็น D เสียงสูงก็ต้องเป็น D นี่คือคู่คู่แปดนะฮะ ต่อไปนะครับ อ่า E flat E flat หรือ D sharp อันนี้เป็น E flat เสียงสูงก็ต้องเป็น E flat นะครับ E flat E F F เสียงสูงก็ต้องเป็น F F sharp แล้วก็ G อ่า G อันนี้ G เสียงสูงก็ต้องเป็น G นะครับ เช็คได้เลย เช็คได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า A เสียงสูงก็ต้องเป็น A นะ ขึ้นง่ายๆเลย ไอตัวที่มันมีปัญหาเนี่ยคือตัว G เมื่อกี้ตัว G ตัวนี้ นะครับ ที่มีปัญหาว่า เสียงลาเนี่ยหรือเสียง G เนี่ยมันเหน่อ มันเหน่อเนี่ยความหมายของคำว่าเหน่อในภาษาขลุ่ยนี่ก็คือ มันไม่ถึงนะครับมันเสียงมันไม่ถึง ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยโดยเฉพาะเพลงเนี่ยเพลงพิษรักพิษณุโลกเนี่ย มันใช้เสียงสูงนะถ้ามันไม่ถึงเนี่ยมันจะ มันจะไม่เข้าดนตรีเลยนะฮะ โดยเฉพาะท่อนนี้เนี่ย เนี่ยถ้ามันไม่ถึงตอนนะ ลา ใน tuner มันก็จะไม่ขึ้นนะครับมันจะไม่ขึ้นเป็นเสียง G ถ้ามันต่ำเนี่ยมันก็จะกลายเป็น G flat หรือว่า F sharp นะครับค่า tuner มันจะบอกเลยนะฮะแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ไปแค่หนึ่งขีดหรือไม่ถึงหนึ่งขีด สมมติใน tuner แบ่งเป็นสี่ขีดต่อ โน้ตหนึ่งตัวเนี่ย แต่เราเป่าเสียง G เนี่ย ตำแหน่งลาเนี่ยต่ำกว่า tuner ที่บอกค่าเป็น G ลงไปแค่ ไม่ถึงหนึ่งขีดหรือหนึ่งขีดนะฮะ ดันลมเข้าไปแล้วครับ ถึงแน่นอนนะฮะ ต่อไปอย่างเป็น A เนี่ย นะครับ ซึ่งขลุ่ยที่จะได้มาตรฐานจริงที่จะขึ้นได้อย่างเสียงยาวอย่างนี้เนี่ย นะครับ มันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะขลุ่ยในราคาสองร้อยห้าสิบเนี่ยจริงๆถ้ามาซื้อหน้าบ้านผมมันไม่ถึงหรอกสองร้อยห้าสิบอีกห้าสิบบาทนะ ผมว่าคิดเป็นค่ากล่องค่าแพ็คค่าส่ง นะครับ ยิ่งถ้าลูกค้าไม่ได้สมัครเป็น วี ไอ พี เหมือนที่ผมส่งนะครับ ส่งเคอรี่แบบเดียวกับผมเนี่ยส่งมาหาผมเนี่ย น่าจะร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยกว่าบาทอาจจะถึงสองร้อยได้นะฮะเพราะว่าผมอยู่พื้นที่ห่างไกลนะที่แม่ฮ่องสอนนะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับอย่างโดโดตัว B flat เป็นเสียงโด โดเทียบเป็น B flat อย่างเงี้ยถ้าคู่ออกเทปมันตรงมันได้ ล่างก็ตรงต่ำก็ตรงสูงก็ตรง อันนี้แหละคือมาตรฐาน และมาตรฐานของผมเนี่ยผมเคยพูดไว้หลายครั้งนะฮะ คือสิบเรามันต้องเหมือนกันทั้งสิบเรานี่คือความมาตรฐานในระบบการผลิตนะครับ มาตรฐานในหนึ่งเราเนี่ยคือมาตรฐานการเทียบเสียง เทียบคีย์เสียงดนตรีนะครับ มาตรฐานสิบเราร้อยเราเหมือนกันคือมาตรฐานการผลิตนะครับ มาตรฐานการผลิต แต่จริงๆเนี่ยขลุ่ยเนี่ย มันไม่มีใครขลุ่ยที่เราทำมือเนี่ย มันไม่มีใครมายืนยันมาตรฐานให้เราหรอกครับ ต่อให้เป็น โอท็อป หรืออะไรก็ตาม มันเป็นแค่มาตรฐานของ โอท็อป สี่ดาวห้าดาว ความสวยงามอะไรเท่านั้น ซึ่งกรรมการให้คะแนนเนี่ยสี่ดาวห้าดาวเนี่ย ใช่ว่าเขาจะมาเป่าขลุ่ยทดลองเป่าขลุ่ยแล้วมาการันตีให้ว่าขลุ่ยเนี่ยห้าดาวนะ ผมก็เชื่อแน่นอนว่าเขาก็ให้แต่จากรูปลักษณ์ภายนอกนั่นแหละครับ เขาไม่ได้ให้คนที่เป่าแนว ไทยสากลไทยประยุกต์ไทยร่วมสมัยอย่างเงี้ยมาทดสอบขลุ่ย ทุกเราหรอกอาจจะให้ครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปถ้างานทำมือเนี่ย มันมีบ้างครับงานทำมือถ้าหากว่าปาดดากลึกไปแคบไปกว้างไปเสียงก็ไม่เหมือนกันแล้วลมก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับแต่ถ้ามาตรฐานผลิตเนี่ยอย่างลงหล่อนะงานหล่อหรืองานขึ้นบล็อกอย่างเงี้ยอันนี้เป็นงานสวมบล็อกเจาะนะ มาตรฐานในเรื่องของเสียงนะฮะ ส่วนมาก จะใช้เครื่องจักรทำมากกว่าใช้มือนะครับ ดากอะไรก็ใช้เครื่องจักรในการปาดดากหมดตั้งระยะไว้หมดนะครับก็จะมีความเป็นมาตรฐาน มากกว่า ถ้าจะพูดจริงนะพูดจริงแบบ แบบไม่อ้อมค้อมกันนะมากกว่าขลุ่ยไม้ราคา สองสามพันอีกเพราะนั้นทำทีละเรานะมาตรฐานก็ก็จะมีมาตรฐานทีละเรานะ แต่ถ้า เรา ใช้บล็อกเจาะใช้บล็อกทำเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะฮะ เหมือนการหล่อเนี่ยถ้าไม่ดีก็ไม่ดีทั้งหมดถ้าดีก็ดีทั้งหมดนะฮะที่ผมมาพูดให้ทุกท่านได้ฟังเนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะฮะจากเดิมเมื่อก่อนผม สอนเป่าขลุ่ยผมรีวิวเป่าเพลงให้ฟังนะฮะ ข้างหลังนี่ก็ จริงๆก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมมาธุระนะฮะ ผมมาทำงานก็เลยมีโอกาสน้อยที่จะ มานั่งสอนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกกับรีวิวขลุ่ยอีกนะฮะก็ ต้องรีวิวขลุ่ยลง เพื่อประกอบการขายด้วยนะวันนี้ที่ผมมาพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมทำการค้าถ้าหากไม่มีการชี้แจงนะขลุ่ยผมไม่ได้มาตรฐานผมก็อดทนและเงียบไปนะฮะ ในสิ่งที่จะตามมาเป็นผลลัพธ์ของผมก็คือขลุ่ยขายไม่ได้นะฮะ พูดหนึ่งไปสิบสิบไปร้อยนะร้อยไปสองร้อยลามปามไปทั่วนะครับกลุ่มขลุ่ยก็มีอยู่สมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งพันนะ หนึ่งพันนี่บอกหัวโจกไปสักสิบคนก็ มีหนึ่งหมื่นนะไม่ใช่หนึ่งพัน สมาชิกหมื่นกว่านะครับ ถ้าบอกหัวโจกไปสักสิบนะครับก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ โลกโซเชียลเนี่ยมันไวนะฮะคุยกันคุยแชทคุยหนึ่งขลุ่ยบรรเลงอย่าไปซื้อมันเลยไม่ได้มาตรฐานนะ วันนี้ผมก็เป่าลงให้ได้รับชมกันว่าผมก็เป่ากับ backing track ไม่ใช่ backing track นะเป็นสมูเนี่ยเป็นของเติ้ลขลุ่ยไทยเลยนะฮะ ซึ่งไม่ได้ตัดเสียงขลุ่ยผมก็เป่าทับไปเลย เป่าทับไปเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ใช้ขลุ่ยเรานี่แหละขลุ่ยที่ผมขายเนี่ยไอ้ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะที่ทักท้วงมามันก็ไม่ได้มีอะไรอะไรมากมันสะสมมา อย่างเช่นว่าชอบขลุ่ยคนอื่นมากกว่านะครับถ้าชอบก็ไม่ต้องซื้อขลุ่ยผมนะฮะเรื่องนี้ แค่นี้มันง่ายครับถ้าชอบไม่ต้องมาถามซื้อขลุ่ยผมเลยนะครับ ขลุ่ยใครดีก็ไปซื้อขลุ่ยคนนั้นแล้วก็ มันเป็นจริงๆมันเป็นมารยาททางสังคมด้วยนะฮะจริงๆผมก็ ก็มีอีโก้ของผมนิดนึงนะฮะว่า ถ้าจะชมคนอื่นก็ไม่ต้องมาชมให้ผมฟังนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าถามว่าดีไหมผมไม่เคยไปบอกว่าขลุ่ยคนนั้นคนนี้ไม่ดีผมก็บอกว่าดีอยู่พิจารณาเอาผมบอกอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามาบอกว่าคุยคนอื่นดีกว่าผมคุยผม สู้คนอื่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับรับได้นะฮะแต่ก็ไม่ต้องซื้อขลุ่ยผมนะฮะ แล้วพอซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องมาตำหนิขลุ่ยผมแล้วถ้าผมขอคืนเนี่ยผมบอกผมขอคืนเลขบัญชีมาผมขอขลุ่ยคืน นะครับ ขลุ่ยทุกเราเนี่ยออกจากผมเนี่ย หลักร้อยหลักพันเนี่ยผมรักหมดนะฮะ ผมก็กลับมาเอามาให้คนที่เขาชื่นชอบผลงานผม หรือผมมาให้ลูกผมเป่าเล่นมันก็ยังยังยังจะดีกว่า ขลุ่ยไม่ดีไม่ต้องเก็บนะฮะผมบอกเลยไม่ต้องเอาไปไว้นะฮะซื้อที่ใครมาก็ตามขลุ่ยไม่ดีถามคืนเขาเลยนะฮะไม่ต้องเอาเก็บไว้นะ ถ้ามีรีวิวมีอะไรชัดเจนแล้วเราตัดสินใจสั่งซื้อแล้วพอซื้อ เป่าไม่ได้ก็ดีนะฮะเป็นเพราะคนเป่าก็ดีหรือเป็นเพราะขลุ่ยก็ดีนะบอกไปเลยว่าเป่าไม่ได้นะ มันเป่าไม่ได้เอาคืน ของผมนี่รับคืนหมดนะซื้อไป กี่พันกี่พันผมรับคืนหมดถ้าเป่าไม่ได้ผมเรียกคืนหมดเลยนะ ผมไม่ให้ไว้นะ เพราะว่างานทุกชิ้นเนี่ย ผมจะรักงานของผมนะครับพอสมควรเลยนะ แล้วถามผมมาในสิบคนผมก็ไม่ได้ขายทุกคนนะครับ ไม่ได้ขายให้ทุกคนด้วยนะฮะ พูดเยอะถามเยอะพูดไม่รู้เรื่องผมก็ไม่ขายนะฮะเพราะว่าผมขายให้คนที่เขาชอบงานผมจริงๆ ยังจะดีกว่าขายให้คนที่ เขาเห็นคุณค่าในงานเรามันยังจะดีกว่านะถ้าใครชอบขลุ่ยดังขลุ่ยช่างดังๆขลุ่ยอะไรไปเลยนะฮะไปไปซื้อที่นั่นเลย ราคาก็ไม่ได้เท่าผมหรอกฮะขลุ่ยผมสองร้อยห้าสิบเอาไปเทียบกับ สองพันห้าร้อย หรือจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะเป็น สามสี่ พัน นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ไม่เคยสนิทไม่เคยคลุกคลีกับเขานะฮะแต่ว่าเคยได้ยินชื่อนะในประเทศไทยเรามีช่างอยู่กัน กี่คนกี่คนก็น่าจะรู้จักกันหมดนะเคยได้ยินชื่อเสียงมากันหมด ไม่ใช่ว่าผมผมไม่เคยทดลองนะผมก็ลองมาแล้วนะขลุ่ยที่เขาบอกว่าดีกว่าของผมอะ แต่ผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์ใครนะฮะ มีคนมาฝากผมขายตั้งสองรอบนะสองรอบสองครั้งนะ นะครับผมก็ขายออกไปหมดแล้ว แล้วไม่เคยไปไปคอมเมนต์ในทางเสียหาย ก็พูดในทางดีหมดนะ ผมไม่เคยยุ่งใครนะไม่เคยไปร่ารานใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขลุ่ยหรือเรื่องการเป่าใครถามผมมาเนี่ยผมผมไม่เคยไปแซะใครนะไม่ไม่เคยไปขายใคร แต่ถ้างานผมไม่ดีจริงๆเนี่ย ก็บอกมาครับแต่นี่ผมเทียบหมดแล้วนะครับเทียบทุกตัวแล้วก็เทียบให้ดูแล้วบอกวิธีให้ไปเทียบด้วยถ้าเทียบแล้วมันไม่ถึงนะครับ ก็ส่งคืนมาหรือจะโพสต์ประจานหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ผมน้อมรับนะครับน้อมรับเลยนะฮะ ว่าผมนี่ดื้อด้านไม่ฟังคุยไม่ได้มาตรฐานก็บอกว่าได้ ไม่ยอมฟัง จริงๆเนี่ยเสียงขลุ่ยนะ เกิน ลมเกินก็เกิน อันนี้มันแทบจะไม่ได้ใช้ลมมากนะขึ้นเสียงลานะ เห็นไหมครับ ถ้าคนเป็นนักดนตรีนะครับก็จะฟังออกว่า ลามันเพี้ยนจริงหรือไม่ ประมาณนี้เพี้ยนเพี้ยนหรือไม่แต่เราดำเนี่ยผมไม่ท้านะเพราะผมผมบอกบอกไว้แล้ว ว่าเราดำเนี่ยมันไม่เต็มร้อยนะฮะผมก็ลดราคาจาก หนึ่งพัน ให้เป็นแปดร้อย แต่ผมก็บอกแล้วว่าผมผมไม่อยากจะขายให้เท่าไหร่หรอกไม่อยากแนะนำถ้าไปประกวดผมก็แนะนำเรานี้มากกว่านะก็ยืนยันว่าจะเอาเราดำไปสะสม พอไปปุ๊บคุยกระซิบโอ้โหผมทำในมือหงิกมืองอนะ ทำไว้ให้สำหรับคนที่อยากเป่า เบาๆอยากใช้ลมเบาๆเสียงเบาๆนะครับเสียงไม่ดังมาก เป่าในตึกแถวอพาร์ตเมนต์อะไรก็ดีนะ ในที่ที่มีคนเยอะๆก็จะเป่าขลุ่ยผมได้ก็เป็นเพลงเหมือนกันแต่เพียงแต่มันไม่มีเสียงดังเหมือนเรานี้นะครับ เป่าได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะผมมาชี้แจงแล้วก็พูดพูดกันให้ฟังว่า ถ้าขลุ่ยผมไม่ได้มาตรฐานจริงๆก็คืนนะครับหรือจะเช็คยังไงให้รู้ว่ามาตรฐานหรือไม่มาตรฐานนะครับ ไม่แน่นะ ขลุ่ยเราที่เอาขลุ่ยผมไปเทียบเนี่ยมันอาจจะเกินก็ได้มันอาจจะเป็น G sharp ก็ได้นะครับถ้าของผมเป็น G เนี่ยตรงลาเนี่ย เรานั้นอาจถ้าสูงกว่าของผมเนี่ย อาจจะเป็น G sharp ก็ได้แต่ถ้าหากอย่าลืมนะว่าเป็น G sharp เมื่อไหร่เนี่ยขลุ่ยไม่ได้มาตรฐานทันทีนะครับ เนี่ยจริงๆผมไม่อยากพูดมาถึงขนาดนี้เลยนะ แต่ผมต้องพูดถ้าว่าของผมต่ำกว่าเนี่ยพอผมเทียบปุ๊บมันเป็น G ปุ๊บเนี่ยตัวนี้ตำแหน่งนี้มันต้องเป็น G นะฮะ ถ้า ขลุ่ยเรานั้นสูงกว่าของผมแสดงว่ามันต้องเป็น G sharp นะครับหรือ A flat มันสูงกว่าไปครึ่งเสียง ครึ่งเสียงนี่มันฟังกัน แทบจะไม่ออกแต่ก็ พอเช็คจริงๆมันมันจะจะรู้เลยนะครับรู้ด้วยการเช็คด้วยเครื่องมือ ที่ทันสมัยนะฮะใช้หูฟังในมันหูแว่วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่ผมได้ ลงโพสต์ที่มีคนมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากถ้าหากมันส่งผลกระทบถึงใครนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะผม ต้อง ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับซึ่งผมทำอาชีพค้าขาย ในเมื่อสินค้าของผมเนี่ย มีปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบมันนะ สินค้าของผมถูกตีว่าเป็นงานไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ผมก็จำเป็นที่จะต้องมาปกป้องสินค้าของผมนะครับ สินค้าขลุ่ยของผมทุกตัวเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานผมนั้นนะฮะ ถ้าถูกใครรังแกผมก็ต้องเรียกคืนนะผมก็ต้องปกป้องเขานะ ผมไม่ได้ขายทิ้งขายขว้างนะ ซื้อขลุ่ยผมไปหกเดือนผมยังขอคืนเลยสองร้อยห้าสิบเนี่ยคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะขลุ่ยคีเอที่ผมเคยโพสต์มาก่อนนะฮะ ขลุ่ยทุกเราเหมือนลูกเหมือนหลานผมผมรัก ขลุ่ยทุกเรารักงานของผมนะครับ ดังนั้นทุกท่านที่จะซื้อขลุ่ยผมก็ขอให้รักงานผมบ้างนะครับ รักใน ผลงานของผมรักในตัวผมบ้างนะครับถ้าไม่มีสักนิดเลยนะฮะก็ไปพิจารณาก่อนนะครับ ถ้าซื้อด้วยความแบบ จะคอยจับผิดจับถูกหรืออะไรพวกนี้นะ ไม่ต้องซื้อดีกว่านะครับซื้อที่อื่นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ คร่าวๆนะหน้ากองไฟตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในแล้วเพราะว่าผมอยู่ข้างกองไฟเนี่ย นานแล้วแล้วกองไฟกองใหญ่ด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเผาข้าวหลามนะถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าผมเผาข้าวหลามเนี่ยเอาข้าวหลามมาเผาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะที่บางครั้งอาจจะมีวีน มีสายโหดบ้างนะฮะแต่ต้องต้องบอกตรงๆผมตรงไปตรงมานะครับแต่ผม ไม่เคยก้าวร้าวต่อผู้ใหญ่นะผมถือเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเคารพนบน้อมต่อผู้ใหญ่นะฮะ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะที่ได้คุยกับผมนะด็อกเตอร์ก็มีนะฮะ นายอำเภอก็มีนะครับเสผู้พัน นายพลมีหมดนะคุย ผมให้ความเคารพนับถือนะยกเว้นผู้ใหญ่ที่ ไม่ให้เกียรติผมนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่เด็กอายุสิบกว่ายี่สิบนะครับจะสี่สิบอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเพียงแต่เราอายุไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะฮะอาชีพการงานของผมผมก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะ ผม เป็นนักลงทุนเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีร้านเฟอร์นิเจอร์มี ร้านขายชุดเครื่องนอนนะฮะ รับจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานของรัฐได้ มีทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วก็ทำขลุ่ยเนี่ยผมก็เสียภาษีไม่ใช่ว่าไม่เสียนะ คืนกำไรให้สังคมทุกอย่างนะ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเด็กอมมือหรือเป็นลูกจ้างเขาหรือซื้อเข้ามาขายนะ เป็นนักลงทุนนะ เพราะนั้นนี่ เราแค่อายุต่างกันเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าไม่ให้เกียรติผม ผมก็จำเป็นที่ไม่ไม่ไม่ให้เกียรติท่านนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชม ช่อง หนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะ ซึ่งเป็นช่อง YouTube น้อยๆนะฮะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์นะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ บางครั้งก็คิดอยากจะจะหยุดนะฮะ จะหยุดอาชีพนี้ละ มันวุ่นวายนะ แต่เราต้องจำเป็นต้องทำต่อไป เพราะว่ามันมันมีความสุขแฝงอยู่ในนี้นะฮะ สุขบ้างทุกข์บ้างปนกันไปนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ หนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ